ก็ใจเรียกร้อง
สองไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย
เข้าใจบ้างไหม
หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือความจริง ชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
เดี๋ยวอาโตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ
จะตุ๊ด
จะเก
จะชาย
จะหญิง
ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจเรา
ไอ้สองมันเป็นผู้ชายที่มีอะไรมากมายคล้ายคุณผู้หญิง ไอ้สองมันแสนจะจริงแต่ว่าความจริงไอ้สองมันไม่ได้เป็นผู้ชาย
ก็เกิดในครอบครัวที่พ่อเป็นทหารแม่เป็นพยาบาลเหมือนคุณตาและคุณยายจะทำยังไงได้มันไม่ใช่มันไม่ชอบก็สองมันอยากเป็น ก็ใจเรียกร้อง
สองไม่ได้เป็นผู้ชาย
เข้าใจบ้างไหม
หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริงจะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิงยังไงก็ได้ที่ใจเรา ก็ใจเรียกร้อง
สองไม่ได้อยากเป็น ผู้ชาย
เข้าใจ บ้างไหม
หัวใจของฉันมันเป็น ผู้หญิง
ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเอง ไม่แค่ไม่สนเพราะวันนี้แหละคือ ความ มจริง จะตุ๊ด จะเกย์ จะชาย จะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจเรา โปรดใจเรียกร้อง สองไม่ได้เป็นผู้ชาย เข้าใจได้ไหม หัวใจของฉันมันเป็นผู้หญิง ถึงใครจะมองแต่ตัวเราเองไม่แค่ไม่สนเพราะว่านี่แหละคือความจริงจะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง จะตุ๊ดจะเกย์จะชายจะหญิง ยังไงก็ได้อยู่ที่ ใจเรา
ขอบคุณครับ
เมื่อ สุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรามี จะอยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง น้องสแตมป์โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ เมื่อสุริยนต์ยามสนธยาหมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนาเสียจังป่านชะนีคงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา ไปอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนถึงอดจะทนก้มหน้าก่อนจะจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้อายก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขารู้มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยาจะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรามี ลำบากลำบนถึงอดจะทนเต็มที่นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขารู้มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยาจะกลับบ้านนาตอนเชื่อเสียงเรามี ลำบากลำบนถึงอดจะทนเต็ม นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ เป็นจังไหนเป็นจังไหนพี่น้องม่วนบอ โอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนคักมือนี่แล้วช่วงนี้ขออนุญาตรายงานเหนือรายงานตัวกับพี่กับน้องยังเป็นทางการจังหน่อยกันแล้วกันนะคะ น้องสแตมโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ ป้าส มาพร้อมนะพร้อมตามมานี่ ใส่ขอเสียง เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกดังๆแน่จ้า ป้าด อบอุ่นมากเลยวันนี้ อบอุ่นที่สุดเลย เอฟ ซี น้องซี่แกมเดมีบอ ป้าดโทเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับตาปลาทูน้อยน้องเซียมโตเกียวมิวสิกค่ะ
จบลงไปอีกสองผลงานเพลงค่ะพี่น้องม้วนๆจากน้องอาร์ตน้องชอปเปอร์เป็นเพลงคู่นะคะพี่น้องเอาใจเพศสภาพนะคะเท่าเทียมกันแล้ว น้องเป็นศิลปินใหม่แกะกล่องยังบ่มีซิงเกิลค่ะพี่น้องอัปเดตจาก การเป็นแดนเซอร์ขึ้นมาเป็นศิลปินน้องใหม่แล้วก็น้องสแตมโตเกียวมิวสิกอันนี้ยืนหนึ่งของโตเกียวสวยใสแล้วก็เสียงสุดสะแน่นค่ะพี่น้องค่ะ หวังว่าสิได้รับความม่วนซื่นโฮแซวจากโตเกียวมิวสิกค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนค่ะใบเฟิร์นชาแนลสวัสดีค่ะ